สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา หาหน่อไม้ครับ เห็นไว้แล้วสองหน่อ เห็นไหมครับ ไม้ไผ่อยู่หลังผมนี่ครับ ไปครับ ไปตัด หน่อไม้นำกันครับ โอ้ย แกงหน่อไม้ก่อน หาหน่อไม้แกงครับพี่น้อง โอ้ยยอดมันงามเลยครับ แน่นแท้ นี่อีกบ่ สับเอาหนอ มันแล้วได้สองหนอครับมีแหนงนำครับ ว่าสิหักเอาแหนงมันนำ เพราะว่าเอาไว้มันก็สิ คันปล่อยไว้มันก็สิเป็นหกครับ เก็บออก เอาไว้ไปแกงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับ ฝนตกใส่มันกำลังสิขึ้นครับเห็นบ่ครับ มันกำลังสิขึ้นเต็มอยู่นี่นี่ มันกำลังสิขึ้น เฮ้ยมีอีกบ่ พาพี่น้องมาหา โอ้ นี่เห็นไหมพี่น้อง ป๊าด ยอดนอนนี่นี่ กำลังสิขึ้นมาเต็มเลยนี่ กำลังสิผุดมานี่เห็นบ่ครับ เพีย อีกจักน้อยนี่ก็ เต็มพี่น้อง กินบ่ทันอีกจักน้อยนี่ มันกำลังสิแตกกำลังสิขึ้นมา อุ้ยห่างมิมห่างอยู่นี่บ่เห็นจะมันได้ห่างเหรอ เอ๊ะมันกำลังสิขึ้นพี่น้องนี่กำลังสิแตกเป็นนอนน้อยๆโผล่ออกมา เต็มเลยพุ่นน่ะ โอ้เป็นน้อยหน่อยกวางโผล่ออกมา นั่นน่ะ ได้แหนงหนึ่ง ได้แหนงหนึ่งกับอีก ได้แหนงหนึ่งกับอีกสองนอ นี่ก็พ่อแกงแล้วครับ กินพ่อเศร้าอยาก แกงหยังที่แซ่บพี่น้องคิดว่า ผมสิแกงแบบลาวๆแบบบ้านเฮานะครับ แกงธรรมดา สิแซ่บบ่ โอ้ มีหอดมดแดง มีแหนงเดียว แหนงนี้มันก็ โอ้ แหนงนี้มันก็ยาวแหละ กินบ่ได้แล้วล่ะ พุ่นไปพุ่น พุ่นมันเลื้อยไปพุ่น เห็นบ่ครับ แหนงนี่คือสิกินบ่ได้แล้ว ยาวแล้ว